สามวันหลังเกิดเหตุ Tsunami ผมได้รับข่าวว่ามีปัญหาเรื่องการเผาศพในวัด เนื่องจากปริมาณศพมีมากกว่าเมรุที่ใช้เผา ชาวตะกั่วป่ายังคงตั้งคำถามอยู่เสมอ ว่าทำไมบ้านเมืองที่มีศีลธรรมและใช้ชีวิตอย่างสมถะ จึงกลายเป็นเหยื่อ Tsunami ไปได้ ในฐานะนักข่าว ผมได้ไปที่วัดคงคาพิมุข ที่นั่นผมได้พบกับเจ้าอาวาส ซึ่งคนแถวนี้เรียกว่าเจ้าศักดิ์ ผมยังจำภาพพระรูปนี้ได้ครับ ท่านกำลังง่วนกับการหาฟืน และยางรถยนต์ เพื่อมาใช้ในการเผาศพ ซึ่งแต่ละวันเล่ากันว่ามีมากถึง ยี่สิบ ศพ
เหมือนผมทำงานตอน Tsunami นี้ผมก็คิดว่าเราเกิดมาครั้งเดียว แล้วก็ตายครั้งเดียวสิ่งใดที่เราควรที่จะช่วยมนุษย์ได้ก็ควรที่จะช่วย ก็เลยมาเป็นสัปเหร่อเองเผาศพเอง เพื่อให้เขาเห็นว่าพระก็ทำผลประโยชน์ได้ไม่ใช่พระมานั่งแต่รับเงินบริจาคแล้วก็คิดว่าเขาทำบุญและตายแล้วไปสวรรค์ และคนที่มันไม่ทำบุญกับพระแล้วมันไปที่ไหนอยู่ไม่นั้นมันก็ตกนรกกันหมด นั่นสวรรค์ที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าก็คือการทำความดี เราไปทำความดีกับใครเราก็ไปสวรรค์หมดนั่นแหละไม่ต้องจำเป็นว่าต้องไปทำบุญที่วัดเยอะๆอะไรนี่มันไม่ใช่ แต่การที่เรามาช่วยเหลือกันผมเห็นมองตอน Tsunami นี้มันก็ได้ประโยชน์เยอะเพราะว่าพื้นฐานของสังคมไทยนี้ การให้โยม มันเป็นพื้นฐานของของสังคมไทย
วันนี้ผมได้พบเจ้าศักดิ์ในอีกอิริยาบถหนึ่ง เจ้าศักดิ์กำลังปลูกต้นไม้ ถึงแม้กิจกรรมจะต่างไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ความตรงไปตรงมาของเจ้าศักดิ์ไม่เคยแปรเปลี่ยน
ในสังคมไทยพอพูดว่าให้ก็ไปให้ ให้โดยที่ไม่ได้คิดว่าให้แล้วมันเป็นประโยชน์อะไรก็เหมือนญาติโยมทั้งหลายที่ไปวัดอะโยม พอไปวัดแล้วก็ไปถวายสังฆทาน แต่ไม่เข้าใจว่าคำว่าสังฆทานคืออะไรไปหยิบยื่นให้พระสงฆ์พระเณรจนเต็มบ้านเต็มเมืองจนกลายเป็นสังฆทานลังหนูเนี่ยก็คือเป็นที่ของหนูอยู่อะไรแบบนี้ก็เหมือนกันเนี่ยการเกิดของ Tsunami ก็เป็นผลประโยชน์หลายทางแล้วก็เป็นผลเสียหลายด้านเหมือนกันที่ทำให้คนทำมาหากินไม่เป็นแล้วก็คอยที่จะหวังผลประโยชน์ตอบแทนในสิ่งที่เกิดจากภัยพิบัตินะเพราะฉะนั้นอยากให้สังคม ให้อะไรก็ได้แต่ขอให้ในสิ่งที่ มีความจำเป็นจริงๆแล้วก็ให้กับคนที่มีความทุกข์จริงๆเพราะผมยังได้ข่าวว่าในสมัยปัจจุบันยังคนที่ว่ามีความทุกข์จริงๆจาก Tsunami ไม่ได้ก็มีเยอะแยะไปแต่ไปได้กับบุคคลที่ไม่ใช่ Tsunami พวกที่เกิด Tsunami จริงๆไม่ได้ก็มีเยอะแยะไปคือบางทีบางคนเขาไม่ได้ทำเรื่องเรือออกทะเล ใช่ไหมแต่ได้เรือ นะก็เลยเอาเรือไปทำอะไรก็เรือไปขายพอพอไปหมดก็ขายตอนนี้เริ่มขายบ้านแล้ว ตอนนี้ Tsunami เริ่มขายบ้าน ครับคนมีตังก็เริ่มไปซื้อบ้านที่ว่าให้ในเรื่องของ Tsunami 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 เพราะว่าให้ไม่ไม่ถูกเป้าหมายในสถานที่อยู่ด้วย เพราะบางคนนี่อาชีพอยู่ตรงนี้ทำตรงนี้เราควรให้อะไร นั่นแหละคือบางครั้งให้อาชีพไม่ตรงกับคนที่เดือดร้อน ครับก็เลยก็เกิดปัญหาก็ตอนนี้ก็ต้องขายกันหมดคนที่ได้เรือก็ขายเรือคนได้บ้านก็เริ่มทยอยขายบ้านกัน นี่ก็เยอะแยะหมดตอนนี้ ถ้าพูดตามหลักตอนนี้เลยนะผมว่า ถ้ามนุษย์ที่เกิดจากภัยพิบัติถูกสิ่งที่กระทบจากภัยพิบัติถ้าเรามา เชื่อพระพุทธองค์โยมอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนถ้าเราคิดให้คนอื่นช่วยตลอดไม่มีหรอกที่ชีวิตเราจะพบความสุขได้ เพราะฉะนั้น ผมว่าในสังคมปัจจุบัน หลังจากการเกิด Tsunami มาแล้วผมว่าคำว่าพอ เหลือล้นในสังคมของพวกที่ได้จาก Tsunami ได้รับการเยียวยาก็มากมากเกินที่จะพอ แม้แต่ในสังคมวัดวาอารามก็ได้เยอะแม้แต่ศพมานอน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 ก็ยังได้คืนกำไรมาเยอะบางวัดนี่ได้ตั้งสี่ห้าสิบล้านเนี่ยเพราะอะไรก็เพราะจากศพจาก Tsunami ถ้าไม่มี Tsunami วัดจะได้ไหมโยมเหมือนวัดยันยาววัดนิกรวารามก็รัฐบาลก็ช่วยสังคมทุกสังคมก็ช่วยวัดบางม่วงก็ช่วยแม้นวัดอาตมาเองก็ทำเล็กๆน้อยๆยังได้ศาลาหลังหนึ่ง นะศาลาก็ยังได้นะผมเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเรายินดีในสิ่งที่เขาให้ ผมว่ามันเกินพอสำหรับ Tsunami ในที่ห้าปีที่ผ่านมา
การให้และการรับไม่ใช่สิ่งใหม่สำหรับคนที่นี่ ประเพณีเดือนสิบ หรือประเพณีชิงเปรต เป็นประเพณีที่คนต่างถิ่นเข้าใจผิดมากที่สุดประเพณีหนึ่ง สำหรับคนนอกแล้วหลายคนครับที่มองว่าคนไทยเชื้อสายจีน ใช้ในการ กดขี่ชาวเลหรือมอร์แกนให้มาเป็นขอทานและคอยรับของในช่วงการทำบุญ แต่แท้จริงแล้วประเพณีนี้ เป็นประเพณีที่เกี่ยวร้อยชุมชนเข้าด้วยกันครับ ชุมชนชาวมอร์แกนกับชุมชนไทย เพราะว่าทั้งสองฝ่ายมีความเชื่อร่วมกันว่า หากไม่ประกอบพิธีกรรมนี้บรรพบุรุษของทั้งสองฝ่าย จะไม่สามารถได้รับผลบุญได้
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
กล่าวกันว่ายิ่งลูกหลานคึกคักสนุกสนานในประเพณีนี้มากเท่าไหร่ บรรพบุรุษที่อยู่ในภพภูมิอื่น ก็จะมีความดีใจ มากขึ้นเท่านั้น เหตุการณ์ Tsunami เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คนไทยได้รู้จักชาวเลหรือชาวมอร์แกน และด้วยเหตุผลเดียวกันนี้เองครับ จึงทำให้ หลายองค์กร ได้เข้าไปเพื่อพยายามจะช่วยเหลือชาวมอร์แกน สี่ปีที่แล้ว ผมได้พบกับดรโอลิเวีย เฟอร์รารีหรือโอลี่ นักวิทยาศาสตร์ที่กลายมาเป็นเพื่อน วันนี้โอลี่ได้ชวนผมไปเยี่ยมหมู่บ้านชาวมอร์แกนที่บ้านทุ่งดาบ บนเกาะพระทองอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา บ้านทุ่งดาบเป็นหมู่บ้านที่ผมคุ้นเคยอยู่แล้วครับ เพราะผมเคยเข้ามาถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับชีวิตชาวมอร์แกนที่นั่นอยู่ถึงหนึ่งปีเต็มๆ
เราแล้วเราเห็นทุกวันมูลนิธิทุกวันทุกวันเลยมูลนิธิก็มาสองชั่วโมงแล้วก็กลับแล้วก็สองชั่วโมงอีกมูลนิธิหนึ่งแล้วก็กลับตอนนั้นจำไม่ได้มี กี่มูลนิธิแต่ว่าคิดว่าอะไรแบบเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่ามูลนิธิที่บ้านตุงดับ ไม่ใช่ทุกหมู่บ้านแบบนี้แต่ว่าที่ตุงดับเยอะเยอะกว่าที่อื่น
อืม
แล้วก็มีมูลนิธิแล้วก็มีโบสถ์คริสต์
อืม
แล้วทุกวันเลยแล้วเห็นหมู่บ้านเปลี่ยนไป ทีละนิดทีละน้อยหมู่บ้านเปลี่ยนไปได้อยู่ที่นู่นสามเดือนแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ไปอยู่อีกสองเดือนแล้วเห็นหมู่บ้านเปลี่ยนไปคนทีละนิดทีละน้อยเก่าศาสนาคริสต์ แล้ว ตอนนั้น คิดว่า เวลาหนึ่งปีก็ทุกวันทุกวันเลยมีมูลนิธิไป ไปทำโปรเจกต์ของเขาแต่ว่าบางอย่างคือให้กองเล่นให้เด็กบางอย่างคือให้เขาเรียนเศรษฐกิจ อะไรเพราะว่าในในความคิดของเขาคิดว่าของมูลนิธิคิดว่า มูลนิธิ ว่าโมเคลน อยู่ในโลกของปัจจุบันนี้ไม่ได้ โมกันอยู่ในธรรมชาติตั้งเขารู้จักหมดเลยแต่ว่าบางคนมาจากกรุงเทพให้เขาเรียนต้องทำยังไงกับธรรมชาติหรือว่ามีมีทุกอย่างเลยมีทุกอย่างเลยทุกคนอยากอยากมีประโยชน์ทุกคนอยาก อยากช่วยมีคิดว่ามีความอยากช่วยกับความอยากมีประโยชน์
อีกมันมันมันวุ่นวายนะบางครั้งใช่เขามาช่วยเหลือ แต่บางครั้งมันมากไปอะไรประมาณนี้ มันวุ่นวายมากไปพอตื่นเช้าเช้าขึ้นมาเอาแล้วเรือลำนั้นมาจอดปั๊บมาถึงถามข้อมูลเลย เราก็บอกไปทุกวัน บอกกันเยอะๆเพี้ยนแล้วค่ะนี่ <laughs> อย่างป้าเขียบไหม มาถามเรื่องมอเกรนล่ะ
ป้าเกียบนี่โดนหนักเลยทุก
เออ
ทีวีทุกช่องนะ โดนใช่ไหม
เออเล่าไปเล่ามานี่เล่าเล่าแต่ละครั้งนี่ตอนแรกๆใหม่ๆยังเหมือนก่อนพอเล่าไปเล่ามา เพี้ยนแล้ว เพราะว่าแกรู้สึกแกมึนแล้ว พอตอนหลัง Tsunami ไปนานเข้าคนก็ไม่มานะ เรา ก็ใช้ชีวิตแบบปกติ
อืม
รู้สึกว่ามันกลับมาเหมือนเดิม
อืม
แต่หลัง Tsunami ใหม่ๆสักประมาณสักปี มันไม่ใช่ตัวเราแล้วคนมันมาเยอะมากแล้ว ถึงตอนนี้ก็ มันมาเหมือนเดิมแล้วคือเราก็อยู่ของเราเงียบๆไง
ใช่ไหม
นานๆจะมีคนมาสักทีก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ก็เราก็อยู่แบบสบายๆแต่ถ้าหลัง Tsunami ใหม่ๆนี่ไม่ไหว
ถึงแม้นพี่ยาจะบอกผมว่าชีวิตได้กลับสู่สภาวะปกติ และเธอเองก็ชอบอยู่แบบเงียบๆ แต่สำหรับผมแล้ว หมู่บ้านทุ่งดาบในวันนี้ มีสภาพไม่แตกต่างไปจาก หมู่บ้านร้าง ศาลของชาวมอร์แกน ที่เดิมเป็นจุดศูนย์รวมของความรักและความศรัทธา ได้ถูกปล่อยทิ้งไว้ ท่ามกลางความว่างเปล่า